สวัสดีค่ะมื้อนี้พบพ่อกับคนกลางป่าสายลุยอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอัน กรีดยางแล้ว กรีดยางแล้วตอนสายๆกรีดตะพุ่น ลงมาทางพี่ กลับขึ้นมาเพิ่นบัดอยากเศร้าหยาดแล้วได้อพี่น้องเป็นจังได นี่คือสวนใหม่ ปีที่สอง มาฮอดเพิ่นบัดอยากเศร้าหยาดแล้วได้ขึ้นมาเพิ่น กรีดลงมาลงมา เป็นยำหยังสาเหตุนี้ นี่คือมีดที่สามแล้ว มีดที่สามเบิ่งเอาโลด บางของเพิ่นบางสวนนี่ มีดแรกเพิ่นก็สิเต็มโป๊ะเลยเนาะพี่น้องใส่ให้เพิ่นถ้าเบิ่งของเพิ่นนะ แต่อันนี้ สามมีด เด้อ นี่คือสามมีด บางต้นเพิ่นก็สิ อันใดอยู่ดอก อันนี้ถือว่าได้เด้อพี่น้อง หยาดจ้อยจ้อยจ้อย บางต้นเพิ่นก็สิยาย ยายศละ นี่ ต้นนี้อยากยายศเลย ซ่าและต้อยต้อย ยางก็สิได้ประมาณนี้เด้อ สาเหตุเป็นน้ำหยังเนาะ เป็นน้ำปีสองหรือว่า หรือว่าจังไดเนาะ ยาง กรีดยามมื้อเช้าเนาะ บรรยากาศยามเช้า ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งสวนยางแต่ว่ายางบ่ออก ยางไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ตามมันดอกเนาะ เดี๋ยวเขาจึงมาหยอด ล้างเถื่อกับบ่ได้หยอดเลยได้ เสร็จไปแล้ว เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งสวนกรีดปีที่สามยอดดำแน่มันคือหยอดแหละเฮ้ยหยอดกดแล้วนะ เพราะว่าเขากรีดเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ๋ยกรีดตั้งแต่เมื่อคืน ยอดดำกรีดได้ปีที่สามแล้วเพราะว่ากรีดตั้งแต่สองทุ่มกรีดสองทุ่มตื่นมาเมื่อเช้าก็ไปกรีดสวนใหม่ปีสองนี่คือยอดดำเด้อพี่น้องเด้อใส่พี่น้องเบิ่งกะบ่ออกปันไดมีดที่สามเหมือนกันเนี่ยแต่เป็นยอดดำมาเลยนี่เด้อยาแล้วนี่ยาแล้วเพราะว่ากรีดเมื่อคืนนี้ยาแล้วก็ถือว่าใส่ได้อยู่บ่พี่น้องบ่ไม่ค้นน้ำกรดนี่คือยอดดำยอดดำปีสามนี่เด้อแต่ปีสองนี่หกศูนย์ศูนย์ก็บ่ออกดอกยอดดำต้นใหญ่เลยต้นเพิ่นใหญ่เด้อบ่สมกับต้นซะเลยนี่ปีที่สามยังบ่ออกอยู่คือว่าเพิ่นสิลงต่ำกว่านี้ก่อนเนาะยอดดำมาเลยเพิ่นว่ายอดดำนี่คักเลยตอนไปซื้อเนาะก็บ่รู้เรื่องเรื่องยางปานใดว่ายอดดำนี่สิออกกว่าสองหาหนึ่งเอาเลยแหละผู้ไปซื้อก็ได้ตอนไปซื้อเบี้ยเพิ่นนะตอนไปซื้อกานะกายางคำว่าดูแลง่ายโตไวก็เอาอันนี้แหละแต่ว่าโตไวอีหลีพี่น้องเอ้ยใบบ้างไงบ้างไงเอามานะหักได้เวลากรีดแล้วบ่ได้ปันใดอย่างสามมีดสามมีดบ่คุ้มต้นก็บ้างไง บางต้นมันสิเป็นสองหาหนึ่งเป็นสองหาหนึ่งนี่สิได้หลาย ได้หลายกว่ายอดดำ นี่ นี่คือสองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง ผิดกันไกลอยู่บ่พี่น้องสองหาหนึ่งกับยอดดำ ต้นเพิ่นก็เท่ากัน ต้นเล็กสองห้าหนึ่ง นี่คือยอดดำ มาเลยยอดดำ นี่บอกดิคิดเดียวสำได ปีที่สามแล้ว ต้นเพิ่นก็ย้ายใหญ่ เอาบ่คุ้ม ต่อไปนี่คือสองห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สองห้าหนึ่งนี่สิ พิษเดียวไกลเด้ สองห้าหนึ่ง ต่อไปก็คือยอดดำ ไปใส่พี่น้องเบิ่งยอดดำ นี่ ยอดดำประมาณนี้ นำเพิ่น ยาก็ไว้ แต่ว่ายศก็ใหญ่ สรุปแล้วก็บางเทื่อกับมัน <coughs> ยอดดำก็ออกอ่ะ ก็เวลาเก็บเฮาก็สิ ไล่ๆกัน แต่ สองหาหนึ่งนี่สิทนทานกว่าเวลาออกหยาดบ่หยาด สองห้าหนึ่ง สองหาหนึ่งเด้อ ไปเบิ่งยอดดำอีกเด้อนี่คือยอดดำ ต้นใหญ่กว่า ใหญ่ขนาดได้ แต่ไม่ได้เท่าไหร่เลย ต้นเพิ่นใหญ่ขนาด ใบเพิ่นก็สิงาม ใบใหญ่ ไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ให้พี่น้องเบิ่งแล้วกรีดเมื่อคืนนี้ แต่ สวนใหม่ปีสองน่ะกรีดตอนเช้า ยอดดำน่ะกรีดตอน สามทุ่ม ลองเบิ่งแหละพี่น้องเอ้ย มากรีดตอนสายๆตีสองกะ คือเก่า อยู่ไฮ่อยู่สวนปลูกถั่วไว้กินเนาะพี่น้องสำหรับ ถั่วก็บ่ได้ปลูกหลายดอก ปลูกพอได้ตำ พอได้พัด ปลูกถั่วสำหรับไว้กิน เวลาเฮามากรีดยางก็ บ่ได้อันเบิ่ง ไปนำ ข้าวโพดก็บ่ได้ปลูกหลายดอก พี่น้องว่าแก่คือยังเนาะ แก่แล้วบ่ ข้าวโพด อยู่ไร่อยู่สวน สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิ จบ เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตามคนกลางป่าสายลุยนำเด้อ กด แชร์ให้นำนำ เดี๋ยวพี่น้องก็สิได้เบิ่งคลิป หลายๆคลิปแล้วก็ วิถีชีวิตของ คนกลางป่า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ